การเพาะ ต้นกล้าพริกหยวกในถาดหลุมพลาสติก นะครับ ก็วันนี้ครูช่างหัวใจเกษตรเสนอ การเพาะต้นกล้า พริกหยวกในถาดหลุมพลาสติก ก็หลังจากที่ เสร็จเรียบร้อยก็จะนำมาวาง ในเรือนเพาะชำเพื่อที่จะให้การเจริญเติบโตของต้นกล้าพริกหยวกเจริญเติบโตต่อไป ก็เริ่มจากการนำเม็ด ที่ แช่น้ำ ไว้หนึ่งคืนเป็นเม็ดพริกหยวกนะครับ เม็ดพันธุ์พริกหยวกแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็นำมา ล้างทำความสะอาด แล้วก็จะนำเข้าสู่ถาดต่อไป ก็เป็นวิธีการเอา เม็ดพริกหยวกออกจาก ที่แช่นะครับ นำดิน นะครับ ดินมาร่อนด้วยตะแกรง ลงไปใน ถาดหลุม ให้ได้ปริมาณเต็มหลุมนะครับ ร่อนลงไปให้เต็มทุกหลุมเท่าๆกัน ร่อนด้วยตะแกรง ตาห่างๆนะสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ละเอียดมากมายอะไรนัก ร่อนให้เต็ม ทุกหลุมเท่านั้นเอง เมื่อร่อนให้เต็มทุกหลุมแล้วก็ใช้มือเกลี่ย ให้เรียบเสมอกันให้เรียบ แล้วก็ จิ้ม ให้เป็นหลุมก่อนที่จะนำเมล็ดพันธุ์พริก หยวกนะครับ ลงไปในหลุมแต่ละหลุม ก็หลุมละสอง เม็ด หลุมละสองเมล็ดนะครับ แล้วก็ ทำการกลบแล้วก็รด ด้วยน้ำต่อไป เมื่อใส่เมล็ดพันธุ์พริกหยวกลงครบทุกหลุมแล้ว นะครับ ก็เกลี่ยดินให้เรียบ แล้วก็ นำดินมาร่อน ใส่ลงไปในถาดหลุมให้เต็มอีกครั้งหนึ่ง ให้ เต็มแล้วก็พอกอีกสักนิดนึง แล้วก็ใช้มือ ตบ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 ให้เรียบ ก่อนที่จะนำไปเก็บณที่ ที่เราจะวางในเรือนเพาะชำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ดินใส่ เมล็ดพันธุ์ทุกขั้นตอนก็จะนำมาวางในเรือนเพาะชำ แล้วก็ทำการรดน้ำให้ชุ่ม นะครับ วางในอากาศถ่ายเทได้สะดวก ในการที่จะรอต้นกล้าต่อไป เดี๋ยวเวลาต้นกล้าออกมาก็จะกลับมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ